สวัสดีค่ะ
นะครับ
น้องทีมมาทำอะไรคะวันนี้ที่รักที่รักมาทำอะไรคะ
หลายอย่างเลยฮะ หลายอย่างครับ
ก็มีหน้าผากบนซีเมนต์เลาะสารนะคะ
หน้าผาก
ย่อหน้าผากนะคะแล้วก็มีโหนกคิ้ว
อ่า
แล้วก็ดึงหางตานิดนึงนะคะ เป็นไง
ใช่ฮะ
ผู้ชายนะคะ ก็จะดูแลดีกว่าปกติหน่อยนึง
โอเค
โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้น้องทีมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้มากับแฟนนะคะ
ครับครับ
เขินมาก น้องทีมกี่วันแล้วคะ
อ่าน่าจะประมาณ3 อาทิตย์แล้วฮะ
3 อาทิตย์ใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ก็โอเคอยู่ฮะ
ชอบไหมทำอะไรไปบ้างคะ
มีโบนซีเมนต์มีเอาฟิลเลอร์หน้าผากออกแล้วก
โทษนะคะ
็
เยอะอะไรผม
เลื่อนไรผมแล้วก็
ยกหางตา
กระหนกคิ้ว
อ่ะก็โหนกคิ้วด้วยนะคะโอ้ยดูดีแผลสวยมาก แผลดีมาก อันนี้แค่3 สัปดาห์ใช่ไหมน้องทีม
ใช่ฮะ3 สัปดาห์
เป็นงานลงอย่างที่เราต้องการนะ
ก็โอเคอยู่ฮะ
โอเคดูแผล โอ้ยอันนี้เป็นเคสแรกของพี่เลยนะที่เป็นผู้ชายนะที่ให้รีวิวนะ ขอบคุณน้องทีมมากๆทำไมถึงให้รีวิวคะน้องทีม
อ่ะ อ่า งงๆอยู่ฮะ โอ้
น้องบอกว่าจริงๆกูไม่อยากให้รีวิว
ได้ได้ได้เลยได้ครับ
ได้ใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าจริงๆแล้วผู้ชายอ่ะอยากทำมากน้องทีมแต่แบบเขาไม่มี guideline ว่าเฮ้ยทำมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะยังไงขอบคุณน้องทีมด้วยนะคะ
อืม ได้ขอบคุณนะครับ